أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيع قلوبنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความรักความเมตตา จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาโดยทุนากัน ท่านผู้ชมครับอัลฮัมดุลิลละห์ ในที่สุดเราได้เดินทางมาถึงโองการสุดท้ายของซูเราะห์อัลฟาติหะฮ์ โองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัส หมายถึงโองการที่7ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน ทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงโปรดปรานแก่พวกเขา ไม่ใช่ทางของบรรดาผู้ที่ถูกกริ้ว ไม่ใช่ทางของบรรดาผู้ที่หลงผิด ท่านผู้ชมครับสาระสำคัญจากโองการที่7นี้ อัลลอฮ์ ได้ทรงแนะนำหรือมุอาริฟี บรรดาผู้ที่อยู่ในเส้นทางที่เที่ยงตรง ทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงประทานเนียมัตความโปรดปรานให้กับพวกเขา ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในโองการนี้ว่า มัยยุติอิลลาฮะวัรรอซูลฟะอุลาอิกะมะอัลลซีนะอันอามัลลอฮุอะลัยฮิมมินันนบียีนะวัสซิดดีกีนะวัชชุฮะดาอีวัสศอลิฮีน ใครก็ตามที่เขาได้ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูล ดังนั้นพวกเขาจะได้อยู่กับบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทานเนียมัตทรงประทานความโปรดปรานมาให้กับเขา อันได้แก่ใครบ้างครับอันได้แก่บรรดาศาสดาหรือนบียีน ซิดดีกีนหรือบรรดาผู้สัตย์จริง ชูฮาดะหรือวีรชนผู้พลีในวิถีอิสลามและบรรดาซอลิฮีนบรรดากัลยาณชนทั้งหลาย เพราะ การที่ เราได้อยู่ในคันลองของท่านผู้ทรงเกียรติเหล่านี้ จะทำให้เรารอดปลอดภัยจากการหลงทาง และทางที่หลงผิดอย่างแน่นอนเราจะไม่อยู่ในเส้นทางของบรรดาผู้ที่หลงผิด ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ จำต้องวิงวอนขออย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในละหมาด5เวลาเพราะมิฉะนั้นเราอาจจะเป็นเฉกเช่นบะนีอิสราเอลหรือชาวยิว ในยุคของท่านนบีมูซา จากความลำพองเย่อหยิ่งจองหอง จนทำให้พวกเขาต้องหลงทางและประสบกับความพินาศในที่สุด โองการนี้ยังชี้ให้เห็นว่าคัมภีร์อัลกุรอานได้แบ่งมนุษย์ออกเป็น3จำพวกหลักๆด้วยกันก็คือ 1. พวกที่ได้รับเนียมัต ความโปรดปราน ได้รับฮิดายะห์ทางนำ ซึ่งพวกเขายืนหยัดบนเส้นทาง นี้อย่างมั่นคงไม่เสื่อมคลาย พวกที่สองก็คือพวกที่ถูกพิโรธโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากพฤติกรรมที่สับปรับและกลับกลอกพฤติกรรมที่ฉ้อฉลและอธรรม และพวกที่สามก็คือพวกดอลลีน พวกที่หลงทางออกจากทางที่เที่ยงตรง ทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นบางคน เคยอยู่ในเส้นทางที่เที่ยงตรงมาก่อนก็ตาม ท่านผู้ชมครับถามว่าเนียมัตความโปรดปรานในโองการอันอัมตาอะลัยฮิมที่ว่านี้หมายถึงอะไร คำตอบในที่นี้ก็คือ ความโปรดปราน ในการที่เราได้รับฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง เพราะในโองการก่อนหน้านี้ พระองค์ทรงกล่าวถึงฮิดายะห์ว่าอิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีมขอพระองค์ได้ทรงชี้นำ ฮิดายะห์ เราสู่หนทางที่เที่ยงตรง เพราะถ้าจะบอกว่าเนียมัต ความโปรดปรานในที่นี้หมายถึงด้านวัตถุ นะครับด้านทรัพย์สินเงินทอง ท่านผู้ชมครับพวกกุฟฟาร์มุชริกีนและพวกที่หลงทางทั้งหลายพวกเขาเหล่านั้นต่างก็ได้รับเนียมัตความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้านวัตถุกันอย่างถ้วนหน้า มีหนำซ้ำอาจจะมากกว่าเราโดยซ้ำไป ดังนั้นถ้าหากว่า จะแปลคำว่าเนียมัตความโปรดปรานในที่นี้หมายถึง วัตถุหรือทรัพย์สินเงินทองและทราย ย่อมจะไม่สอดคล้องและกินกับสติปัญญา ถ้าหากว่าเราจะตีความตามที่ว่านั้น ท่านผู้ชมครับในขณะเดียวกันคนที่ได้รับฮิดายะห์ทางนำก็ใช่ว่า เราจะรอดปลอดภัยเสมอไป เรายังอยู่ในพยันอันตรายที่จำเป็นจะต้องพยายามวิงวอนขอและปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับวิถีทางของอันบิยะห์หรือบรรดาศาสดา วิถีทางของชะฮีดชูฮาดะห์ซิดดีกีนและซอลิฮีนด้วย ท่านผู้ชมครับมักดูบีน พวกที่ถูกกริ้ว ในทัศนะของอัลกุรอาน หมายถึงผู้คนเชกเช่นฟาโรห์หรือฟิรอูน ผู้คนอย่างกอรูนอบูละฮับอบูญะฮัลอบูซุฟยาน และกลุ่มชนของอาด กลุ่มชนของซามูดและพวกยิวหรือบะนีอิสราเอล เหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในจำพวกที่ถูกพิโรธโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ดังที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ใน อัลกุรอานเกี่ยวกับบรรดามุนาฟิกีนและบรรดามุชริกีนว่า วะมัยยุชริกบิลลาห์ฟะกอดฎัลลาฎอลาลัมบะอีดา วะมัยยุชริกบิลละห์ และใครก็ตามที่เขาตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ ฟะกอดฎัลละฎอลาลัมบะอีดาแน่นอนว่าเขาจะต้องหลงทางอย่างไกลลิบอย่างแน่นอน วะฆอฎิบัลลอฮุอะลัยฮิม วะละอะนะฮุมวะอัดดะละฮุมญะฮันนัม นะ ผลสุดท้ายของพวกที่หลงทางก็คือนรกยะฮันนัม และเป็นที่โกรธกริ้วพิโรธโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยุอัซซิบัลมุนาฟิกีนะวัลมุนาฟิกาตวัลมุชริกีนะวัลมุชริกาต และอัลลอฮฺจะทรงละนัดสาปแช่งพวกเขา ท่านผู้ชมครับในสุดท้ายคัมภีร์กุรอานได้ยก ตัวอย่างความรุ่งเรืองด้านอารยธรรมของบันิอิสราเอลว่า พวกเขามีความเหนือกว่ากลุ่มชนทั้งหลายในยุคสมัยของพวกเขา ยาบันีอิสราเอล อุซกุรูนิอ์มะติยัลลตีอันอัมตุอะลัยกุม วะอันนีฟัฎฎลตุกุมอะลัลอาลามีน โอ้วงวานอิสราเอลเอ๋ย หมายถึงพวกยิว จงรำลึกถึงความโปรดปรานของข้า ที่ข้าได้ ประทานเนียมัตแก่พวกเจ้า และแท้จริงข้าได้เทิด เกียรติของพวกเจ้าให้เหนือกว่าบรรดาประชาชาติทั้งหลายในยุคสมัยนั้นแต่ท่านผู้ชมครับเพราะพวกเขาได้ทำลายพันธสัญญาที่ได้ให้ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ให้ไว้กับท่านนบี มูซาซึ่งเป็นศาสดาของอัลลอฮฺทำให้พระองค์ทรงพิโรธโกรธกริ้ว วะดุริบัตอะลัยฮิมุซซิลละตุ วัลมัสกะนะ วะบาอูบิฆอฎบิมมินัลลอฮ์ ท่านผู้ชมครับซิลลัตความอัปยศและความขัดสนได้ถูกกระหน่ำลงมาบนพวกเขาและพวกเขา ถูกพิโรธโกรธกริ้ว จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้เชื่อเห็นว่าชะตากรรมของมนุษย์ขึ้นอยู่กับศรัทธาและพฤติกรรมหรืออามันการกระทำของเขาเอง เพราะปวงปราชญ์ของยะฮูดีได้บิดเบือนคัมภีร์เตารอตที่เป็นคำสอนที่มาจากฟากฟ้าในยุคสมัยนั้น มินัลลซีนะฮาดู ยุฮัรริฟูนัลกะลิมะ อัลมะวาดิอิฮิ วะยะกูลูนะซะมิอ์นาวะอัศยนาบางส่วนจากพวกยิวได้ตะฮรีฟได้บิดเบือนสัจธรรมให้หันเหออกจากที่ทางของมัน และพวกเขายังกล่าวอย่างจองหองว่าเราได้ยินแต่เรากล้าที่จะฝ่าฝืน กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ได้ทรงโปรดจะให้เราท่านทั้งหลายเป็นเช่นพวกยิวยะฮูดีนัสรอนีและยาอัลลอฮฺ ท่านผู้ชมครับในขณะที่พ่อค้านักธุรกิจเศรษฐีคนมั่งมีของพวกยิว ส่วนใหญ่พวกเขาเหล่านั้นกินสินบาทค่าสินบน พวกเขาเหล่านั้นกินดอกเบี้ยทำตัวเป็นพวกศักดินา กดขี่ขูดรีดนาทาเรนคนรากหญ้าผู้ด้อยโอกาสในทางสังคม วะอักซิฮิมุรริบา วะกอดนูฮูอัน วะอักลิฮิมอัมวาลันนาซิบิลบาติล เพราะพวกเขาเอาดอกเบี้ยทั้งที่พวกเขาถูกห้ามอย่างชัดเจนในเรื่องนั้น ว่ามันเป็นสิ่งฮารอมต้องห้ามและมันเป็นการกระทำที่ชั่วช้าเร็วทราม การกินดอกเบี้ยเป็นสิ่งต้องห้ามและเป็นสิ่งที่ชั่วช้าเร็วทรามในทัศนะของพระผู้เป็นเจ้า วะอะตัดนาลิลกาฟิรีนมินฮุมอาซาบันอาลีมา และเพราะพวกเขากินทรัพย์สินของผู้คน นะครับช่อฉนทรัพย์สินของผู้คนโดยมิชอบ และเราได้เตรียมการไว้สำหรับพวกปฏิเสธชนเหล่านั้นด้วยการลงโทษอาซาบันอาลีมาเป็นการลงโทษที่เจ็บแสบที่สุด ในขณะที่ประชาชนคนระดับชาวบ้าน ของพวกยิวต่างดื้อด้านไม่ยอมรับการเรียกร้องเชิญชวนสู่การญิฮาด สู่การต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์เมื่อมีเหตุเพศภัยเมื่อมี ภัยสงครามเข้ามากล้ำกลายพวกเขา เพราะความรักตัวกลัวตายของพวกยิว พวกเขาจึงไม่กล้าที่จะออกไปสู่สมรภูมิสงคราม เพื่อพิทักษ์ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั่นคือเยรูซาเล็มหรือไบตุลมักดิสนั่นเอง กอลูยามูซา อินนาลันนัดคุลฮาอาบะดัมมาดามูฟีฮา พวกยิวได้กล่าวว่า โอ้มูซาเอ๋ย แท้จริงพวกเราจะไม่เข้าไปในนั้นอย่างเด็ดขาด ตราบเท่าที่พวกเขาหมายถึงบรรดาศัตรูผู้รุกรานยังอยู่ที่นั่น อันนี้เป็นเครื่องชี้ได้อย่างชัดเจนว่าพวกยิวนั้นมีความรักตัวกลัวตายไม่กล้าที่จะปกป้องผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาอยู่และพวกเขาถูกลุกรานจากศัตรู ฟัซฮับ อันตาวะร็อบบุกะฟะกอติลันดูความเย่อหยิ่งยโสดูความจองหองของพวกยิวพวกเขาได้กล่าวกับท่านนบีมูซาว่าดังนั้นขอให้ท่านกับร็อบของท่านหรือพระผู้อภิบาลของท่านไปรบกันเองเถิด นะ ไปทำสงครามกันเองเถิด อินนาฮาฮุนากออิดูนส่วนพวกเรานั้นจะนั่งดูอยู่ตรงนี้แหละ ครับนี่ความเย่อหยิ่งจองหองนี่คือความ อดสูความอัปยศของชาวยิวเพราะความช่อฉนและชอบบิดเบือนของพวกยิว พระองค์จึงทรงเปลี่ยนเกียรติยศของพวกเขาให้เป็นความอัปยศอดสูแทน และด้วยเหตุนี้เองครับท่านผู้ชมมุสลิมจึงต้องวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกเวลาละหมาดว่าอย่าให้เราต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกับพวกยิว อย่าให้เราต้องกลายเป็นผู้ที่ถูกกริ้วเหมือนกับพวกยิวยาอัลลอฮ์ ไกริลมักดูบิอะลัยฮิม พฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้พวกยิวหรือพวกยะฮูนีถูกกริ้วท่านผู้ชม นับตั้งแต่การ ชอบบิดเบือน โองการชอบช่อฉนเอาความเท็จคลุกเคล้าเข้ากับความจริง กินสินบาทค่าสินบน กินดอกเบี้ยรักตัวกลัวตายและหนีสงคราม เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุทำให้พวกยิว ถูกพิโรธโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ส่วนพวกที่ผละหนีออกจากสัจธรรมเข้าไปซบ ใต้ปีกของโมฆะใต้ปีกของบาตินหรือความมดเท็จ พวกที่สร้างความสุดโต่งในศาสนาหรือพวกกูลู และพวกที่ปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำหรือพวกที่ปฏิบัติตามตอกูตคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวถึงคนพวกนี้ว่า กุล ยาอะฮลัลกิตาบิลาตักลูฟีดีนิกุมฆอยรัลฮัก วะลาตัตตะบิอูอะฮวาอะกอมิน โอ้มุฮัมมัด จงกล่าวเถิดว่า บรรดาผู้รับคัมภีร์โอ้บรรดาชาวยิวหรือชาวคริสเตียนเอ๋ย จงอย่าปฏิบัติอย่างสุดโต่งหรือกูลู ในศาสนาของพวกท่าน โดยปราศจากฮักโดยปราศจากสัจธรรมความจริง และจงอย่าปฏิบัติตามฮาวานัฟส์หรืออารมณ์ฝ่ายต่ำของกลุ่มชนที่หลงผิดก่อนหน้า สู่เจ้า ก็ดอลลูเพราะอะไรครับก็ดอลลูมิงกอบลู วะอะดอลลูกะซีรอวะดอลลูอันซาวาอิสซาบีล เพราะโดยแน่นอนยิ่งพวกเขาได้ทำให้ผู้คนมากมายได้หลงผิดและพวกเขาก็หลงผิดไปจากทางที่ตรงที่เที่ยงตรงด้วย ท่านผู้ชมครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ได้กล่าวถึงมนุษย์ในฐานะของผู้ที่มอบความรักและความเป็นมิตรสหายของบรรดาศาสดาบรรดาวีรชนชัวดา บรรดากัลยาณชนและวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงทำให้เรารอดพ้นจากความถูกกลิ้วและรอดพ้นจาก การหลงทาง <coughs> ซึ่งนี่คือภาพลักษณ์หรือมิสดากอันชัดเจนของคำว่าตะวัลลา การเป็นมิตรกับผู้ที่เป็นมิตรกับอัลลอฮ์และเป็นมิตรกับท่านรอซูลและเป็นมิตรกับท่านกับบรรดาอาลุนบัยของท่านรอซูล และตะบัรรอ การเป็นศัตรูกับผู้ที่เป็นศัตรูกับอัลลอฮ์ และอาลุนบัย ของท่านรอซูล ซึ่ง เป็นหลักปฏิบัติหนึ่งใน10ข้อของชีอะห์อิมามียะห์นั่นเอง ท่านผู้ชมครับดอลีนที่ปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอาน กับคำว่าดอลาละ ถูกกล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานประมาณ20ครั้งด้วยกัน บางครั้ง คำว่าดอลลีนจะมาในความหมายของความเสียหายและร้ายผล ดังที่พระองค์ทรงตรัสว่าอัลลซีนะกะฟะรูวะซัดดูอันซะบีลิลลาห์ อะฎอลละอะมาละฮุม บรรดาผู้ปฏิเสธและสกัดกั้นจากทางของอัลลอฮ์พระองค์ทรงให้การงานของพวกเขาทำไมครับอะฎอล เสียหายและร้ายผล แต่ส่วนใหญ่ คำว่าดอลลีน จะมาในความหมายของ การหลงทาง และตะบีรหรือการตีความด้วยความคิดที่ผิดพลาด เพราะถ้าหากว่าปราศจากหลักฐานและเหตุผลรองรับแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่า นำมนุษย์ไปสู่ดอลลีนหรือการหลงทางดังที่ คำว่าดอลาเลมมุบีนหรือดอลาเลมบะอีดหรือดอลาเลมกะบีร นะครับล้วนแล้วแต่ สื่อไปในทางของความหลงทางอย่างชัดเจนความหลงทางอย่างไกลลิบและความหลงทางอย่างใหญ่หลวงอย่างมหันต์ นอกจากนี้คัมภีร์อัลกุรอานยังได้แนะนำกล่าวถึงผู้คนที่หลงทางว่าอย่างมากมาย อย่างดังตัวอย่างว่า เช่นพวกที่เปลี่ยนอีมานศรัทธาไปเป็นกุฟหรือการเป็นผู้ปฏิเสธ ในกรณีของพวกมุชริกีน ดังที่พระองค์ทรงตรัสว่า วะมัยยะตะบัดดะลิลกุฟรบิลอีมาน ฟะกอดฎอลละซะวาอัสซะบีล และใครก็ตามที่เปลี่ยนกุฟเปลี่ยนการปฏิเสธ แทนที่อีมานศรัทธา แน่นอนว่า คนเหล่านั้นได้ดอล ได้หลงออกจากทางที่เที่ยงตรง หรือในกรณีที่พระองค์ทรงตรัสว่าวะมัยยุชริกบิลละ ฟะกอดฎอลละดอลาลัมบะอีดา ใครก็ตามที่ตั้งภาคีกับอัลลอฮ์เขาได้หลงทางอย่างไกลลิบอย่างแน่นอน ส่วนพวกที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ทรงตรัสในโองการนี้ว่ามัยยะซิลละวะรอซูละฮูฟะกอดฎอลละใครที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์และฝ่าฝืนต่อศาสนทูตของอัลลอฮ์ เขาจะหลงทางอย่างไกลลิบหรือหลงทางอย่างแน่นอนอัลลอฮ์ทรงกำชับไม่ให้ เราคบหาสมาคมกับศัตรูของพระองค์ และเป็นมิตรสนิท กับศัตรูของพระองค์ ดังโองการนี้ท่านผู้ชมครับ ใช้ได้ดีกับกรณีของประเทศอาหรับทั้งหลาย ที่คบหาสมาคมทั้งกับพวกยิวไซออนิสต์ อิสราเอลและคบหาสมาคมกับ ชัยฏอนอักบัรหรือชัยฏอน ตัวใหญ่นั่นคือสหรัฐอเมริกา สิ่งนี้สำแดงให้เห็นว่า พวกเขาเหล่านั้นได้ตั้งตนเป็นศัตรูประกาศการเป็นศัตรูกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประกาศการเป็นศัตรูกับท่านรอซูลและประกาศการเป็นศัตรูกับบรรดาผู้ศรัทธาอย่างชัดเจน ตลอดหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู ลาตัตตะคิซูอะดูวีวะอะดูวะกุมเอาลียาวะมันยัฟอัลฮูมินกุม ฟะกอดฎัลลาซะวาอัสซะบีล โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้าจงอย่าคบหาสมาคม กับศัตรูของข้า และศัตรูของสู่เจ้ามาเป็นมิตรสนิท และใครก็ตามในหมู่สู่เจ้ากระทำเช่นนั้นโดยแน่นอนยิ่งอัลลอฮ์บอกว่าเขาได้หลงทาง ได้หลงไปจากทางอันเที่ยงตรง ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้พวกที่สกัดกั้นผู้คนไม่ให้เข้ามาสู่สายทานอิสลามและสายทานอาลุลบัยต์ พวกที่สบประมาทดูหมิ่นเหยียดหยามอิสลามและศาสนทูตของพระองค์ พวกที่ปิดบังอำพรางสัจธรรม พวกที่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหล่านี้ล้วนอยู่ในหมู่พวกที่หลงทางอย่างชัดแจ้งทั้งสิ้น ซึ่งตัวอย่างในทางประวัติศาสตร์ ได้แก่อิบลีสฟาโรห์สหายที่เลวของผู้ปกครองทรราชและเหล่าคนที่หลงทางทั้งหลาย ท่านผู้ชมครับ พวกที่ยึดอารมณ์ฝ่ายต่ำมาเป็นพระเจ้าดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในโองการนี้ว่า อัฟรอไอตามานิตตะคซะอิลาฮะฮูฮาวาวะอะฎัลละฮุลลอฮุอะลาอิลมี เจ้าไม่เห็นผู้ที่ยึดอารมณ์ฝ่ายต่ำของตน มาเป็นพระเจ้าดอกหรือ วะคอตมะอะลาซัมอิฮีวะกัลบิฮีวะญะอะลาอะลาบะศอริฮีกิชาวะ และอัลลอฮ์จะทรงทำให้เขาเหล่านั้นหลงทาง ด้วยการรอบรู้ของพระองค์และพระองค์จะทรงผนึก การฟังของเขาและหัวใจของพวกเขาและทรงทำให้ มีสิ่งหนึ่งมาบดบังดวงตาของเขาทำให้พวกเขามองเห็นแต่ไม่ได้เห็นสัจธรรม ในอีกกรณีหนึ่งพวกที่ชอบฝ่าฝืน หรือพวกคนบาป พระองค์ทรงตรัสว่ายูดิลลุบิฮีกะซีรอวะยะฮดีบิฮีกะซีรอ วะมายุดิลลุบิฮีอิลลัลฟาซิกีน และพระองค์จะไม่ทรงทำให้ใครหลงผิด ด้วยอุทาหรณ์นอกจากผู้ที่ฝ่าฝืนเท่านั้น คนที่หลงผิดนั้นเกิดมาจากพฤติกรรมเกิดมาจากอามันของพวกเขาเองนั่นคือพฤติกรรมของการฝ่าฝืนหลังจากที่พวกเขาได้รู้สัจธรรมความจริงแล้ว อีกกรณีหนึ่งคือพวกที่ยึดวิลายะห์ บาตินยึดวิลายะห์ที่เป็นโมฆะมาเป็นผู้นำ กุติบะอะลัยฮิอันนะฮูมันตะวัลลาฮูฟะอันนะฮูยุดิลลุ วะยะฮดีฮิอิลาอาซาบิสซะอีร อัลลอฮ์ทรงตรัสในโองการนี้ว่า ถูกกำหนดเป็นบทบัญญัติเอาไว้ว่า ใครที่ยึดวิลายะห์ บาตินหรือผู้ปกครองที่หลงทาง ผู้ปกครองเหล่านั้นจะทำให้เขาหลงทางอย่างแน่นอน และจะนำเขาไปสู่การลงโทษที่มีเปลวไฟลุกโชนในนรกยะฮันนัมท่านผู้ชมครับก่อนที่จะจบเรามาดูว่าสารที่เราได้รับจากอายะห์ที่7ของโองการสุดท้ายของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ว่ามีสารอะไรที่ควรจะนำมาเป็น ข้อคิดให้กับเรา ท่านผู้ชมครับซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม นะครับ ทางที่เที่ยงตรงคือทางที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานให้กับผู้คนในอดีตมาก่อน ในการตะบิยัตขัดเกลา ให้อยู่ในเส้นทางที่เที่ยงตรงมนุษย์จำเป็นต้องอาศัย อะไรครับพี่น้อง อาศัยแบบอย่างที่ถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบ จากใครครับท่านผู้ชม จากบรรดาศาสดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนทูตท่านสุดท้าย และบรรดาวีรชนชัวดาบรรดาซิดดีกีนบรรดาผู้สัตย์จริงและบรรดาซอลิฮีนหรือบรรดากัลยาณชนนั่นเอง ประเด็นต่อมาครับสารที่สองอันอัมตา หรืออัลมักดูบิอะลัยฮิม เนียมัตหรือความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แน่นอนว่า ไม่มาจากใครผู้ใดทั้งสิ้น ส่วนสาเหตุที่ทำให้พระองค์ทรงพิโรธโกรธกริ้ว เกิดจากอามันหรือพฤติกรรมการกระทำของมนุษย์เอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆเพราะพระองค์ได้ทรงชี้ทางนำชี้ทางสว่างมาให้กับเราแล้ว เกี่ยวกับเนียมัต ความโปรดปรานนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าอันอัมตา แต่เกี่ยวกับอาซาบหรือการลงโทษหรือความกริ้วของพระองค์พระองค์ทรงตรัสว่า อัลมักดูบิอะลัยฮิม สิ่งนี้เกิดมาจากพฤติกรรมของมนุษย์เองดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นพระองค์จึงไม่ได้ทรงตรัสว่ากอฎบตา นะครับ ท่านผู้ชมครับการสำแดงความเกลียดชัง ความโกรธ สิ่งนี้ มันช่วยอะไรกับเราครับ สิ่งนี้จะช่วยผดุงสังคมอิสลาม ให้ยอมรับเฉพาะผู้นำที่ทรงธรรมผู้นำที่ทรงคุณธรรมเท่านั้น ผู้นำที่หลงทางหรือผู้นำที่ ถูกอัลลอฮ์โกรธกริ้ว นะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้นำของบรรดาผู้ศรัทธา และสิ่งนี้ยังเป็นการยืนหยัดคัดค้านต่อต้านผู้ปกครอง ที่อธรรมผู้ปกครองที่หลงทางอีกด้วยดังที่ท่าน อิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามได้ปฏิบัติในแผ่นดินกัรบาลา และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสในโองการนี้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู ลาตะตะวัลเลากอมันกอฎิบัลลอฮุอะลัยฮิม โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย สู่เจ้าจงอย่าคบหาสมาคมกับหมู่ชนที่อัลลอฮฺทรงกริ้ว มาเป็นมิตรสหายของสู่เจ้า ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ก็มาถึงสุดท้ายของ โองการนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดทรงประทานให้เราได้อยู่ในซิรอฏอลมุสตะกีม ทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้เราได้ห่างไกลจาก ทางของบรรดาผู้ที่ถูกกริ้วและบรรดาผู้ที่หลงทางด้วยเถิดยาอัลลอฮ์และขณะเดียวกันขอพระองค์ได้ทรงโปรด รับดุอานี้ไปพร้อมๆกับการที่เราวิงวอนขอให้พระองค์ได้ทรงประทานสิ่งนี้ให้กับลูกหลานของเราบรรดาเจเนอเรชันต่อไปของเราด้วยเถิดยาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์